ค่ะสำหรับใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะไซส์กลางนะ ไซส์กลางคือถ้าไซส์ยาวเขาจะประมาณนี้ นี่นะคะไซส์ยาวเขาประมาณนี้ เทียบให้นี้นะคะ ก็จะเล็กลงมาแต่ว่าไม่ได้เล็กมากนะคะ อยู่ในระดับกลางๆนะ แล้วก็ด้านในของเขานะคะ รุ่นนี้ด้านในเขาจะเป็นสีรุ้งแบบนี้เลยนะ สีสวยมาก มีช่องใส่บัตรทั้งหมด 1 2 3 4 5 ใบนะคะ ฝั่งนี้ก็ 1 2 3 ใบนะคะ แล้วก็มีช่องใส่รูป 1 ใบนะคะ ส่วนช่องใส่แบงค์ตรงนี้ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะ ว่าใส่แบงค์พันยาวได้ไหม อ่ะนี่นะคะนุ่นใส่ให้ดู นี่นะคะ แบงค์พันยาวพื้นที่เหลือนะ พื้นที่เขาเหลือมากแล้วก็ยัดลงไปได้ลึกด้วย ส่วนช่องของเขานะคะ ด้านข้างฝั่งนี้ก็สามารถใส่บัตรใส่อะไรได้อีก2ช่องนะคะ นี่นะ แล้วก็ ตรงนี้เขาก็จะมีช่องเล็กๆซ่อนอยู่อีกนะคะ แล้วก็เป็นช่องซิปใส่เหรียญนะ ใบนี้ก็ใบเล็กๆนะคะ แต่ว่าช่องเยอะ ส่วนขนาดของใบนี้นะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้ ความยาวเขาประมาณ6นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ ความสูงเขาประมาณ3นิ้วครึ่งกว่าๆนะคะ เกือบๆ4นิ้ว แล้วก็ความกว้างของเขานะคะ เกือบๆ1นิ้วนะนี่นะคะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะคะ